สวัสดีค่ะ Stephan Nai Live ค่ะ ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยนะ หลายคนคงมีแผนจะไปลอยกระทงกันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาทำความรู้จักกับที่ดินอีกรูปแบบหนึ่งกันดีกว่านะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในแวดวง นายหน้าจะต้องทำความเข้าใจความรู้จักกับ ที่ดินและทรัพย์สินประเภทต่างๆอีกมากมายนอกจากโฉนดที่ดินเนาะเพราะว่า ที่ดินก็จะมีพวก การครอบครองสิทธิ์ต่างๆที่มีชื่อเรียกต่างๆกันไป แต่ว่าวันนี้ Stephan Nai จะพามาทำความรู้จักที่ดินอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะแต่ว่าคนก็ยังไม่เข้าใจดีคนไม่รู้จักดีนะก็คือที่ดินราชพัสดุเพื่อการอยู่อาศัยนั่นเองนะ เราเรียกกันสั้นๆว่าที่ราชพัสดุนั่นแหละ นะบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไปในตลาดไปในที่ชุมชนนะคะแล้วเห็นตึกบางตึก นะที่เขาสร้าง เลขซึ่งเป็น สัญลักษณ์นะของ กรมธนารักษ์นั่นเองนะให้รู้ว่าตึกนั้นเนี่ยเช่าที่ราชพัสดุอยู่นะวันนี้เราก็พามาดูนี่เลยนะคะอันนี้เป็น สมุดครอบครองสิทธิ์นะคะ สำหรับท่านที่ ได้ซื้อที่ดินนะคะซื้อไม่เรียกว่าเป็นการซื้อหรอกเป็นการซื้อสิทธิ์ในการเช่า นะซื้อสิทธิ์ในการเช่าแต่ว่าสามารถที่จะ ครอบครองไปได้เรื่อยไปนะโดยการ จ่ายค่าเช่าให้กับกรมธนารักษ์นั่นเองนะคะเราอยู่พื้นที่ไหนนะเราก็ไปจ่ายกับธนารักษ์ในพื้นที่นั้นอย่างเช่นของ Stephan Nai เนี่ยอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะที่ดินที่เรามีอยู่นะคะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์เราก็ต้องไปจ่ายกับธนารักษ์จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของสมุดครอบครองสิทธิ์เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะแล้วคล้ายๆกับสมุดบุ๊กแบงค์ธนาคารอะนะคะ เนี่ยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าที่ดินที่เรามีอยู่เนี่ยที่เราเช่ากรมธนารักษ์อยู่เนี่ย หลายคนจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะมันไม่ใช่โฉนดนะมันไม่ใช่โฉนดเนี่ยมันจะมีปัญหาในการถือครองไหมอะไรยังไงเนี่ยหลายคนจะมีคำถามมีความสงสัยวันนี้ก็จะมาพามาดูว่า ครอบครองสิทธิ์ยังไงเนาะก็คือมันเป็นสัญญาเช่าที่ดินนะคะซึ่งกระทรวงการคลังหรือกรมธนารักษ์เนี่ยเป็นผู้ให้เช่านะแล้วเราเนี่ยผู้ที่ซื้อสิทธิ์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นผู้จ่ายค่าเช่าซึ่งแต่ละปีเราจะต้องไปจ่ายที่ กรมธนารักษ์ของพื้นที่นะคะ สำหรับอันนี้ก็เป็นของ Stephan Nai ก็ให้ดูอยู่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่ตำบลหนองปิงนะนี่เป็นฉบับผู้เช่ามันจะมีฉบับของผู้ให้เช่าก็คือของกรมธนารักษ์เขาจะอยู่ที่กรมธนารักษ์นะอันนี้ก็จะเป็นคือเราจะต้องเก็บรักษาตัวนี้เอาไว้นะคะเพื่อที่เวลาไปต่อ สัญญาเช่าเนี่ยเราก็ต้องเอาไปด้วยนะ คะ ก็จะเป็นการต่ออายุปีต่อปีต่อปีอะเนาะทุกๆเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นเหมือนกับ deadline ว่าโอเคภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ของแต่ละปีเราจะต้องไปจ่ายค่าเช่าแล้วประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่งของ Stephan Nai ก็ เช่าอยู่เป็นเงินที่ 1,476 บาทต่อปีนะคะต่อปีต่อปีนะก็จะมีระบุเอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นะก็คือเป็นค่าเช่าในที่แต่ละแปลงที่เรามีนะคะก็ถือว่า เป็นค่าเช่าที่ไม่ได้แพงอะไรนะเราก็สามารถที่จะ ต่อสัญญาไปอย่างเงี้ย ทุกปีทุกปีได้นะจะสร้างตึกกี่ชั้นก็แล้วแต่ นะคะจะสร้างอะไรใหญ่โตอลังแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะเราก็ไปจ่ายแค่นี้แหละ1,000 กว่าบาท นะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่แสดงเขตให้เช่า ในสมุดเนี่ยนะอันนี้ก็ให้ดูนะคะ นะ ซูมชัดไหมเอ่ยซูมชัดไหม นะอันนี้แผนที่แสดงเขตให้เช่านะก็จะระบุนะ ระบุ การรังวัดนะวันที่นะว่า มีอาณาเขตเท่าไหร่นะอยู่ตำบลอะไรจังหวัดอะไรนะคะอันนี้ให้ดูนะ แล้วก็มี แผนที่คร่าวๆว่า พื้นที่ของเรานี่หน้ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะเป็นพิกัดนั่นเองนะ อันนี้ก็จะระบุอยู่ใน หน้าที่จะ แผนที่แสดงเขตเช่านะคะ นะอันนี้เล่มหนึ่ง นะ ทุกๆครั้งที่เราไปต่อ อายุนะคะต่อสัญญาเช่านะก็จะมีการลงรายชื่อไว้อย่างนี้นะ ลงรายชื่อไว้อย่างนี้ นะ โอเค และก็ทางกรมธนารักษ์นะคะเขาก็จะให้ เป็นใบเสร็จรับเงินมาหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะ นี่ใบเสร็จรับเงินที่เรา ไปจ่ายเงินแล้วนะทุกๆเดือนกุมภาพันธ์เราก็มาร์กไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปจ่ายค่าเช่าให้กับกรมธนารักษ์นะ เราจะมีค่าเช่าที่ดินแล้วก็ เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ เงินประกันสัญญาเช่า ก็จะ มีนิดหน่อยนะคะไม่แพงนะ90กว่าบาท <laughs> ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 1,800 นะคะของ Stephan Nai เนี่ย ที่เช่าอยู่เนี่ยตอนนี้82ตารางวานะคะซึ่งมีที่ถมเป็นที่ถมดินแล้ว2แปลงติดกันนะคะ ก็สามารถสร้างตึกสร้างอะไรได้นะ อันนี้จะเอามาให้ดูนะหลายคนจะไม่เข้าใจ คือหลายคนโทรมาถามไง เห็นปิดป้ายเนี่ยว่าขายนะคะที่ราชพัสดุ เราก็บอกว่ามันจะมีสมุดครอบครองสิทธิ์อย่างนี้นะคะมันไม่ใช่โฉนดเนาะแต่ว่ามันสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้คือซื้อขายสิทธิ์นั่นเอง ซื้อขายสิทธิ์ก็คือเวลาที่ เราขายให้ใครเนี่ยเราก็จะต้องไปเปลี่ยนแปลง อันนี้นะคะสมุดอันนี้ให้เป็นชื่อของคนที่เขาซื้อไปเท่านั้นเองแล้วคนที่ซื้อไปก็เพียงแต่ไปจ่ายค่าเช่าต่อเนื่องไปทุกปีทุกปีทุกๆเดือนกุมภาพันธ์นะคะในเขตพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นนะคะ ให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ น่าดูชัดๆอีกครั้งไม่รู้ว่ามันกลับด้านหรือเปล่านะ มันกลับด้านหรือเปล่า แต่ว่าหน้าตามันก็จะประมาณอย่างนี้ล่ะค่ะเนี่ยนะ หลายคนไม่เข้าใจก็จะแบบว่ากลัวนะกลัวอะไรที่มันไม่ใช่โฉนดน่ะ นะพอไม่ใช่โฉนดนี่ก็บอกว่าสตันเงื่อนไปเลยบอกว่าอุ๊ยไม่ใช่โฉนดแล้วมันจะยังไงแล้วจะมีอะไรมาเป็นหลักฐานอันนี้ค่ะหลักฐานถ้าเป็นที่ราชพัสดุนะเป็นที่ราชพัสดุอันนี้คือหลักฐานการครอบครองสิทธิ์เหมือนกับโฉนดนะเพียงแต่ว่าเราเป็น ครอบครองสิทธิ์ในการเช่ากับกรมธนารักษ์เขาเท่านั้นเองนะแล้วคุณจะสร้างตึกสร้างอะไรเนี่ยคุณก็สร้างไปในพื้นที่ของคุณได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ อยากจะ หาที่ดินเป็นของตัวเองนะในราคาย่อมเยานะเพราะว่า พอเป็นที่ราชพัสดุไม่ใช่ที่โฉนดเนี่ยราคาก็จะไม่ได้แรงเหมือนกับที่โฉนดเนาะเพราะโฉนดมันจะเป็นแบบว่าครอบครองสิทธิ์ เป็นที่แบบว่า อีกแบบหนึ่งนะคะถือเป็นกรรมสิทธิ์ของคนคนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของกรมธนารักษ์อยู่เพียงแต่ว่าเราขายสิทธิ์ในการเช่าปีต่อปีเท่านั้นเองแล้วปีหนึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะเช่าที่ถูกมากนะคะถ้าเทียบกับ ความกว้างขวาง นะคะของพื้นที่อันนี้ที่ Stephan Nai นี่ทำอยู่ก็มีอยู่2แปลงเนาะคือ2แปลงก็จะเป็นชื่อเราหมดเลยอะนะคะเป็นชื่อเราอย่างเงี้ยถ้าเรามี2แปลงมันก็จะมีชื่อเราอยู่เราก็ไปเสีย แปลงละ 1,800 นะคะต่อปีต่อปีนะที่กรมธนารักษ์เท่านั้นเองนะ ค่ะก็ วันนี้ก็เอาเรื่องที่ราชพัสดุมาให้ดูกัน นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะ ฝากขายที่ดินนะฝากขายที่ดินหรือฝากหาที่ดินนะคะก็สามารถ inbox มาที่แฟนเพจ Facebook Stephan Nai ตามชื่อนี้ได้นะคะข้างบนนี้นะคะ Stephan Nai เนี่ยไปพิมพ์หาใน Facebook ก็มีนะคะก็คือ Stephan Nai เนี่ยเป็นคนที่ รับจัดหาที่ดินให้กับทุกท่านนะทั้งไทยและต่างประเทศนะคะอยากจะได้ที่ดินที่ไหนก็ตามในประเทศไทยนะ จังหวัดไหนก็ได้แต่ที่เราเชี่ยวชาญชำนาญอยู่นะคะนอกจากที่นครสวรรค์แล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาหรือที่บริเวณแถวแถวเขาใหญ่ รอบๆเขาใหญ่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมูสีโป่งตาลองบางกระทะนะคะ แถวแถวอะไรล่ะ โอ้อีกมากมายนะ <laughs> ถ้าอยากได้ทั้งมีทั้งโฉนดนะคะและครอบครองสิทธิ์นะครอบครองสิทธิ์เนี่ยมันจะมี อีกแบบหนึ่งก็คือที่ภบท5เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักที่ภบท5กันในคลิปต่อไปก็แล้วกันแต่วันนี้เราจะพูดถึงที่ราชพัสดุก่อนนะคะทีนี้สำหรับคนที่สนใจอยากให้หาที่ดินให้นะคะเรามีทั้งแปลงใหญ่นะแบบทีเดียว100 ไร่เลยก็มีนะคะที่คนมาฝากเอาไว้หรือใครอยากจะฝากขายนะคะบอกว่า มีที่อยู่ตรงจังหวัดนี้จังหวัดนี้ฝาก Stephan Nai ขายให้หน่อยก็ได้นะคะยินดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ มีลูกค้าชาวต่างชาตินะส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนเขาจะหานะคะที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นการลงทุนบ้างนะคะ ก็จะมาฝากเอาไว้นะท่านที่แบบ เนี่ยที่ติดมือมานานแล้ว <laughs> อยากปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง inbox มาคุยกันนะคะ inbox ด้วยการ เขียนมาว่า ที่ดินของท่านเนี่ยเป็นที่ดิน จำนวนกี่ไร่นะจำนวนกี่ไร่อยู่แถวไหนตำบลอำเภอจังหวัดนะคะให้พิกัดมาด้วยยิ่งดีนะคะแล้วก็ จะขายไร่ละเท่าไหร่นะคะเป็นที่แบบไหนที่โฉนดที่ครอบครองสิทธิ์สปก.หรือว่าภปท.5หรือว่า ราชพัสดุอะไรอย่างเงี้ยช่วยระบุมาให้หน่อยเนาะแล้วก็พร้อมเบอร์ติดต่อกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้คร่าวๆเบื้องต้นว่าอ๋อโอเคเป็นที่อันนี้อันนี้อันนี้นะเราก็จะได้ช่วยหาลูกค้าให้นะคะ Stephan Nai ก็เป็นเหมือนกับนายหน้าตัวแทนนั่นแหละนะคะคอยว่า ดูที่สำหรับให้กับลูกค้านะคะก็มีคนค่อนข้างทยอย inbox เข้ามาฝากพอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากให้ Stephan Nai หาที่ดินให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเกษตรเพื่อการเพาะปลูกหรือจะก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ก็ลอง inbox มาถามมาไถ่คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะที่แฟนเพจ Facebook Stephan Nai นี้ตามที่ขึ้นเอาไว้นี้หรือใครที่อยากจะ คุยกันใน YouTube ก็ได้นะคะเราก็จะอัพคลิปอยู่เรื่อยๆก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมในวันนี้นะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์นะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าที่ดินเนี้ยไม่ได้มีแค่ที่โฉนดอย่างเดียวที่แบบอื่นๆมันก็มีนะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้สักหน่อยนะ จะมีบันทึกการเปลี่ยนแปลงภาระผูกพันอยู่ด้านหลังนี้นะคะ หลังสมุดอันนี้นะ แล้วก็โลโก้ นะโลโก้ก็จะเป็นของ กรมธนารักษ์ เดี๋ยว <laughs> เปิดยากสักนิดนึง อ่ะตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เนาะ นะโลโก้เนี่ยเห็นไหมนะคะ น่าจะชัดอยู่นะ นกฟีนิกซ์อ่ะ นกกระเวกเนี่ย <laughs> นะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น สิทธิของผู้เช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อการอยู่อาศัยเนี่ยเขาก็จะบรรยายไว้4ข้อนะ สิทธิข้อ1สิทธิการเช่าที่ดินราชพัสดุเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เช่า หากผู้เช่าถึงแก่กรรมเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของทายาทนะคะ ลูกหลานของเราเนี่ยนะ ทางราชการให้โอกาสแก่ทายาทของผู้เช่าที่ถึงแก่กรรม มีสิทธิ์ยื่นความประสงค์ขอเช่าแทนได้นะคะ สมมติว่าคนที่ถือครองเนี่ยถึงแก่กรรมลงนะ ลูกหลานนะคะ สามารถยื่นนะคะ ยื่นขอเช่าเปลี่ยนก็คือขอเปลี่ยนนั่นแหละ ขอเปลี่ยนชื่อเป็นผู้เช่าตัวเองโดยผู้เช่าต่อจาก บุคคลที่ถือครองที่เสียชีวิตไปได้นะ 2 สิทธิการเช่ามีเพียงระยะเวลาที่กำหนดไว้สัญญาในสัญญาเท่านั้นก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ไปต่ออายุ นะ เราต้องไปต่อ คือเราต้องไปจ่ายค่าเช่าให้ตรงนั่นเองนะ ก็เช่ากันปีต่อปีนะคะ แล้วก็ 3 จะปลูกสร้างดัดแปลงต่อเติมหรือถอนในที่ดินที่เช่าได้เมื่อรับอนุญาตจากทางราชการ เราก็ไปขออนุญาตทางราชการว่าเดี๋ยวเราจะปลูกบ้านนะ เราจะปลูกตึกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และก็ข้อ 4 เมื่อสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ อยู่เพื่อการอยู่อาศัยสิ้นสุดลง นะคะ ปกติเนี่ยจะทำสัญญาเช่าเป็นรายปีครั้งละไม่เกิน 3 ปีนะคะ การต่ออายุสัญญาเช่าครั้งต่อไปจะได้รับการยกเว้น ค่าธรรมเนียมการต่ออายุสัญญาก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆอันนี้ซึ่งก็เป็นการจ่ายที่ไม่แพงอะไรนะคะ สำหรับคนที่จะมองหาหน้าที่ดินเพื่อการอยู่อาศัย อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคราวหน้า Stephan Nai จะพาไปดู อะไรเกี่ยวกับที่ดินอีก หรือว่าจะมีเรื่องสนุกๆอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ